สวัสดีครับผมหมอหลุยนะครับเกาต์รักษาหายไหมหมอแผนปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่าเกาต์รักษาไม่หายเพราะว่าเป็นโรคที่ยูริกสะสมในร่างกายแล้วไตเสื่อมด้วยไตที่ขับยูริกไม่ออกคุณต้องมียาเคมีไปช่วยซึ่งซึ่งก็ต้องรักษาไปอย่างนั้นแต่ว่าในทางแผนไทยเราอาจจะวินิจฉัยต่างกันในทางแผนไทยเนี่ยเรามองว่าเกิดจากคล้ายๆโรคลมจับโปงลมประโคมหินลมเหล่านี้มันจะทำให้บวมที่ข้อเวลาเป็นหนักๆปุ๊บเหมือนข้อจะแตกคราวนี้การใช้สมุนไพรเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้สมุนไพรที่ลดความร้อนแล้วก็ดูแลน้ำเหลืองบริเวณนั้นด้วยนะก็จะมีการชำระออกไปด้วยถามว่าสมุนไพรมันรักษาต่างกับแผนปัจจุบันถูกไหมแต่ว่าเราไม่ได้มองว่าคุณจะต้องกินยาตลอดชีวิตเมื่อคุณทานสมุนไพรเนี่ยยูริกคุณลงแล้วสมมติว่าจาก เก้าจุดสองจุดสาม สมมตินะมันเหลือ สี่จุดสอง สี่จุดสาม เนี่ยค่ายูริกปกติคุณก็หยุดหยุดทานได้แล้วก็ไปงดของที่ว่าจะทำให้ร่างกายมันแสลงตรงนั้นผมถือว่าอาการจะไม่กำเริบอีกในทางแผนไทยถือว่าอาการนี้หายเพราะฉะนั้นทุกวันนี้มันมีทางทางเลือกอะต้องรักษาไม่เป็นอาหารเสริมสมุนไพรก็ลองลองเลือกใช้ดูใช้วิจารณญาณของตัวเองดูว่าเออทานแล้วเป็นยังไงถูกกับเราไหมอาจจะไม่ใช่ต้องพึ่งพาแต่เคมีอย่างเดียวเพราะว่าคุณพึ่งพาเคมีอย่างเดียวมันก็ไตคุณก็เสื่อมไปด้วยถูกไหมทางรอดทางทางปลายทางอ่ะมันก็คือว่าที่สุดแล้วคุณก็ไม่ต้องดูแลไตอยู่ดีเพราะฉะนั้นมันจึงเกิดกระบวนการว่าตอนนี้อาหารเสริมก็มีเยอะสมุนไพรก็มีเยอะก็ต้องไปเลือกเอานะครับเราถือว่าเราพูดกว้างๆแล้วกันคือแผนไทยก็จะวินิจฉัยต่างกับปัจจุบันนิดนึงเพราะฉะนั้นเป็นเกาต์ก็มีมีทางเลือกหลายทางนะอย่าเพิ่งสิ้นหวัง อ่าครับก็ฝากติดตามข้อมูลดีๆกับหมอหลุยนะในช่อง YouTube หมอหลุยนะแล้วก็เพจนะหมอหลุยแพทย์แผนไทยสองช่องทางนี้